HI-TEC SIERRA LITE นะครับ HI-TEC SIERRA LITE โมเดล Inter นะครับ ก็คือตั้งแต่ที่ HI-TEC ยังผลิตอยู่ที่ Inter ลูกค้าเขาชอบจริงๆ ผมก็จบไปให้ หมื่นสองพัน นะครับ ลูกค้าเขาจีบมานานมากแล้ว แล้วก็คู่ที่ สอง คู่นี้จะเป็น HI-TEC หัวเหล็ก Wrangler นะครับ อย่างนี้สี Midnight ตัวละ สองพันสองร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ Wrangler Midnight อ่าขากระบอกนะครับ กระบอก แปด นิ้วนะครับ เรื่องราคานะครับ สองร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทจะส่งฟรีทั่วประเทศนะครับ สองร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทจะส่งฟรีทั่วประเทศ สอง คู่ ห้าร้อย บาทนะครับ สอง คู่ ห้าร้อย บาทจะส่งฟรีทั่วประเทศนะครับ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ครับเป็นคลิปรีวิวก่อนจัดส่งนะครับ อันดับแรกก็ต้องสวัสดีปีใหม่ทุกคนนะครับ สวัสดีปีใหม่ทุกคน คลิปรีวิวก่อนจัดส่งคลิปนี้ครับ เดี๋ยวผมจะมาเริ่มตั้งแต่คู่แรกนะครับ ก็จะเป็น HI-TEC SIERRA LITE นะครับ HI-TEC SIERRA LITE โมเดล Inter นะครับ ก็คือตั้งแต่ที่ HI-TEC ยังผลิตอยู่ที่ Inter พื้นโลโก้ขาวสกรีนดำนะครับ พื้นโลโก้ขาวสกรีนดำ ด้านหลังเนี่ยจะเป็นโลโก้ HI-TEC นะครับ แล้วก็มีลูกโลกโมเดลของ Inter นะครับ โมเดลของ Inter ก็คือยุคนั้นเนี่ย HI-TEC ก็ไปจ้างบริษัท Inter ผลิตนะครับ ผลิตรองเท้านะครับ ซึ่งลูกค้าเห็นคู่นี้ครั้งแรกนะครับ ตอนผมทำคลิปแกะกล่องนะครับทำคลิปแกะกล่อง แต่ว่าก็ยังไม่ได้ลงขายอย่างเป็นทางการนะครับ ไม่ได้ลงขายอย่างเป็นทางการ แต่ทีเนี้ยลูกค้าก็จีบมานานมากแล้ว แล้วก็อุดหนุน อุดหนุนไอตัว Airborne Control ไปนะครับ คู่หนึ่งเมื่อตอนเดือนเก้านะครับ แล้วพอมาปลายเดือนธันวาเนี่ยลูกค้าก็ทักมาบอกว่าอยากจบคู่นี้จริงๆนะครับ ลูกค้ามีความตั้งใจและมีความชอบโอเค ซึ่งคู่นี้จริงๆอะผมอะอยากจะเก็บไว้ทำคลิปเองนะครับ แต่ว่าลูกค้าเขาชอบจริงๆ ผมก็จบไปให้ หมื่นสองพัน นะครับ บางคนอาจจะมองว่าแพงแต่จริงๆ มันเป็นรองเท้าที่ไม่ได้หาดูได้ง่ายๆครับ ซึ่งกับราคา หมื่นสองพัน เนี่ยผมว่ามันไม่ได้แพงอะไรหรอกครับ จริงๆผมมองว่าขายถูกด้วยซ้ำผมยอมขายราคานี้เพราะว่าผมเห็นในความตั้งใจของเขาที่เขามีความชอบในรองเท้ารุ่นนี้ คือครั้งแรกที่เขาทักมาผมถามเขาว่าทำไมเขาถึงชอบรุ่นนี้ เขาบอกว่าเขาชอบที่หัวมันเป็นกลมๆอย่างนี้นะครับ หัวเป็นกลมๆไม่ได้เหมือนคู่อื่นที่หัวมันเป็นหยักๆอย่างเงี้ยครับ อันนี้คือความแตกต่างตอนที่ผลิตอยู่ที่อินเตอร์ในยุคแรกๆนะครับ แล้วก็สองเขาบอกว่าพื้นมันเป็นพื้นข้าวหลามตัด อ่า คือผมชอบที่เขาศึกษา detail รองเท้าจริงๆ ซึ่งผมยังไม่เคยทำคลิปว่า detail ของรองเท้ารุ่นนี้แบบละเอียดมันคืออะไร เขาก็ซื้อผมไปคู่นึงแล้ว ผมก็เลยยอมขายให้เขาในราคาที่ผมพอใจ แล้วเขาก็ยินดีที่จะจ่ายนะครับ ตรงนี้โอเค เดี๋ยวสำหรับคู่นี้ถ้ามีโอกาสเนี่ยผมก็จะไปขออนุญาตสัมภาษณ์พี่เขาพูดคุยว่าโมเดล เอ บี ซี หรือว่า Airborne Control ที่เขาซื้อไปในตอนแรกนะครับ มันเป็นยังไงแล้วทำไมเขาถึงกลับมาซื้อคู่นี้นะครับ คือผมชอบฟังเรื่องราวชอบฟัง story อะไรอย่างเงี้ยแล้วผมก็ก็อยากจะมาเล่าสู่กันฟังรองเท้าพวกนี้ใส่เท่ใส่คุยกับเพื่อนมันก็จะเป็นอีก segment หนึ่งแต่กลุ่มผมตลาดผมคือคนที่เขา โหยหาคนที่เขาต้องการพวกนี้ไว้สะสมคนที่เขาชอบจริงๆเรื่องเงินน่ะไม่ใช่ประเด็นสำหรับลูกค้าผมหรอกผมเชื่ออย่างนั้นนะคือขอแค่มีของให้เขาเท่าไหร่ก็จ่ายนะครับสำหรับลูกค้าผมก็โมเดลอินเตอร์ก็จบไปนะครับผมผมจะเรียก Sierra Light คู่นี้ว่าโมเดลอินเตอร์นะครับเพราะว่าผลิตอยู่ที่อินเตอร์ในช่วงนั้นนะครับต่อมาคู่ที่สองคู่นี้จะเป็น HI-TEC หัวเหล็กซึ่ง HI-TEC หัวเหล็กเนี่ยมันก็จะมีทั้งโมเดลที่เป็นก้างกับโมเดลที่เป็นธรรมดาแบบนี้นะครับ HI-TEC ที่เป็นหัวเหล็กอ่ะมันไม่เคยหาง่ายอยู่แล้วนะครับมันหาไม่ง่ายอยู่แล้วเป็นโมเดลข้อสั้นนะครับไซส์สิบเอ็ด ยู เอส นะครับประมาณ สี่สิบสี่จุดห้า คู่นี้เป็นโมเดลหัวเหล็กข้อสั้นรองเท้า HI-TEC ข้อสั้นหายากมากๆนะครับแล้วยิ่งเป็นหัวเหล็กด้วยยิ่งหายากเข้าไปใหญ่คู่นี้ลูกค้าจบไปที่ สามพัน นะครับคู่นี้สำหรับโมเดลหัวเหล็กสวยๆนะครับคู่นี้พื้นเต็มๆเลยจะเรียกว่ามือหนึ่งก็ได้นะครับคู่นี้ พื้นกันลื่นแล้วก็กันน้ำมันด้วยนะครับพื้นกันลื่นแล้วก็กันน้ำมันด้วยที่เหลือพวกนี้ก็เป็นโมเดลปีนเขาธรรมดาไม่ได้มีอะไรคือพวกนี้ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับคนที่ไม่ได้อยากใส่ของปลอมนะครับราคาก็จะประมาณนี้ สวยๆอยู่เหมือนกันนะครับพวกนี้ก็เป็น รองเท้าปีนเขานะครับรองเท้าปีนเขาของ HI-TEC เหมือนกันซึ่ง ไอ้พวกนี้ก็จะเป็นโมเดลใหม่แล้วนะครับที่มีเทคโนโลยีต่างๆเพิ่มเข้ามาตั้งแต่พวกเอ่อพวก carbon rubber นะครับที่เป็นเป็นยางคาร์บอนที่เพิ่มในการยึดเกาะอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งมันก็จะมีความยืดหยุ่นอะไรอย่างนี้ที่ดีที่เหมาะแก่การใช้งานนะครับสำหรับสินค้าคู่ไหนที่ซื้อจากร้านผมแล้วมีปัญหานะครับยินดีให้คำแนะนำตลอดอายุการใช้งานนะครับแล้วก็อ่าต่อมาเป็นคู่นี้ สองพันห้าร้อย นะครับ สองพันห้าร้อย สภาพก็โอเคนะครับเบอร์ใหญ่สภาพโอเคอย่างนี้คู่นี้จะเป็นหัวมนนะครับอ่าอันนี้ก็จะเป็นพวกเทคโนโลยีเกี่ยวกับการกันน้ำการแห้งไวของรองเท้าเดินป่าสไตล์ของ HI-TEC นะครับพื้นก็จะประมาณนี้นะครับคู่นี้เป็น carbon rubber นะครับเหมือนกันรองเท้ารุ่นใหม่ๆก็จะเป็น carbon rubber นะครับ ช่วยในเรื่องการยึดเกาะตรงนี้เป็นหัวมนนะครับแต่ว่าไม่ใช่หัวเหล็กนะคู่สุดท้ายของรองเท้านะครับก็จะเป็น Nike นะครับ Nike Magma คู่นี้ Nike Magma คู่นี้จบไปพันกว่าบาทนะครับจบไปพันกว่าบาท Nike Magma ดำล้วนใส่ลงใส่เรียนอะไรก็สุภาพนะครับโอเคต่อมาจะเป็นพวกกางเกงยีนนะครับกางเกงยีนพวกนี้ก็จะเป็น Wrangler นะครับอย่างนี้สี Midnight ตัวละ สองพันสองร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ Wrangler Midnight อ่ะขากระบอกนะครับกระบอกแปดนิ้วนะครับก็จะมีสี Midnight นะครับสี blue jean นะครับ blue jean สวยๆเลยแล้วก็ Indigo นะครับ indigo หรือว่ากรมท่าอันนี้จะเป็นผ้าดิบนะครับผ้าดิบ ผ้าดิบเนี่ยปลายขาเขาก็จะใหญ่กว่านะครับใหญ่กว่าประมาณ แปดจุดห้า นะครับ เอว ยี่สิบเก้าเนี่ยก็จะอยู่ประมาณ แปดจุดสาม ก็จะใหญ่ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับอ่าสำหรับคนที่สายปั้นเฟสตัวนี้ผ้า สิบสาม ออนหมดทุกตัวนะครับผ้า สิบสาม ออนหมดทุกตัวเป็น Lee Midnight นะครับทรงกระบอกเหมือนกับ Wrangler Midnight ตัวเมื่อกี้ราคาป้ายอยู่ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ นะครับเราขายอยู่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ นะครับสำหรับ Lee Wrangler สองพันสองร้อยเก้าสิบ Lee หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ นะครับส่งฟรีทั่วประเทศนะครับต่อมาก็จะเป็นเชือกนะครับเชือกรองเท้ายาวหนึ่งร้อยหกสิบเซนนะครับสั่งมาให้กับลูกค้า HI-TEC โดยเฉพาะเลยเพราะว่าเชือกรองเท้า HI-TEC เนี่ยเป็นเชือกที่หาอะไรมาทดแทนได้ยากมากนะครับที่มันจะเหมาะกับสีรองเท้าซึ่งสีรองเท้า HI-TEC นี่แม่งโคตรเยอะจริงๆเยอะมากๆเราจะเริ่มแต่สีน้ำตาลนะครับสีน้ำตาลคู่นี้แล้วก็เป็นน้ำตาลเขียวนะครับน้ำตาลเขียวขาวครีมนะครับขาวครีมแล้วก็น้ำตาลดำนะครับน้ำตาลดำประมาณนี้นะครับสำหรับตัวอย่างจะขึ้นโชว์ไว้ให้นะครับอ่าสำหรับ เรื่องราคานะครับสองร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทจะส่งฟรีทั่วประเทศนะครับสองร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทจะส่งฟรีทั่วประเทศ สองคู่ห้าร้อยบาทนะครับ สองคู่ห้าร้อยบาทจะส่งฟรีทั่วประเทศนะครับ โอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับขอบพระคุณมากครับที่อุดหนุนกันมาโดยตลอด เดินทางเข้าสู่ปีที่สิบสามของก้างปลาวินเทจนะครับปีนี้สองห้าหกเจ็ดเดินทางเข้าสู่ปีที่สิบสามของก้างปลาวินเทจนะครับหากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาในที่นี้ด้วยนะครับขอบคุณที่ติดตามและอุดหนุนกันมาโดยตลอดขอบคุณครับ
สวัสดีครับท่านสมาชิกชมรมคนชอบวันพระวันเจ้าไม่เว้นกันเลย